นักกีตาร์เนี่ยไม่ได้คือมือซ้ายเจ็บมันยังพอได้นะใช่ไหมแต่ถ้ามือขวาเนี่ยเล็บไม่มีเนี่ยมันเรื่องใหญ่เลย โอ้เปลี่ยนนี่คือแบบว่า นั่นแหละเรื่องใหญ่แต่มันก็จะมีวิธีถ้าเล็บหักใช่ไหมมันก็จะต่ออะคริลิกได้อะไรเงี้ย มันคงไม่ดีหรอกแต่มันแก้สถานการณ์ได้
อ๋ออันนี้มันไปต่อที่ร้านแล้วเหรอนะ
ใช่มันจะมีอย่าง เล็บปลอมผู้หญิงก็ติดได้นะมีเล็บปลอมมาติดแต่ต้องตัดใช่ไหมแล้วก็เล็บปลอมเคลือบ นั่นแหละส่วนเล็บปิงปองเนี่ยมันต้องมีเล็บยาวอ่ะถึงจะวางไว้ใต้เล็บได้บางคนก็ไม่ใช้ปิงปองหลากหลายมันก็มีวิธีการสมัยใหม่นะลองดูอย่างเนลคาวาน่าผู้หญิงเคยมาเมืองไทยนะ ใช้เล็บ ตัดเล็บหมดเลยนะเกลี้ยงแบบเนี้ยแล้วก็ติดเล็บปลอมทุกนิ้วเลยเป็นสีใส ซึ่งไอ้พวกนี้ขายมีขายตามอินเทอร์เน็ตนะลอง search ดูมันเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่อ่ะแต่ละคนบางทีก็ใช้ปิงปองทุกนิ้วเลยก็มี เดี๋ยวนี้เทคนิคมันเปลี่ยนไปแล้วกันเมื่อก่อนเราไม่รู้ว่าต้องทำยังไงเดี๋ยวนี้คนใช้เล็บปลอมเยอะมากนะเฉลี่ยเปอร์เซ็นต์เหมือนคนใช้เล็บจริงอ่ะ ส่วนใหญ่ก็ตัดเล็บเกลี้ยงอ่ะแล้วก็ใช้เล็บ อันอื่นนะติดเพราะว่าเขาเชื่อว่ามันทำให้เรา ไม่ต้องกังวลอ่ะเล็บแตกก็เปลี่ยนใหม่ได้ทันที งั้นใครจะทำพี่ก็แนะนำนะเปลี่ยนอย่าทำตอนมีช่วงคอนเสิร์ตไม่ได้อย่าไปลุ้นอย่าไปเสี่ยงต้องทำตอนว่างๆแบบไม่มีเดือนหนึ่งไม่ทำอะไรเงี้ยได้แบบพลาดตัดเล็บเปลี่ยนเล็บงอก ไม่แนะนำให้ก่อน
เทปสีเหลืองอ่ะ
อ่า
เออโคตรดีเลย
คือเหตุผลที่ผมใช้สีเหลืองเพราะว่าเวลามันฉีกมันจะเห็น
เห็นเนื้อเห็นเล็บเนื้อเล็บออกมา
ว่ามันใช่มันฉีกมันถึงเวลาต้องเปลี่ยนถ้าใส่สีใสเราไม่รู้อะไรฉีกไงเราเล่นติดเทปก็จริงแต่เทปไม่ได้ปกป้องเราแล้วอ่ะมันก็เหมือนใช้เล็บจริง
อ่า อืม
ทุกวันพี่ก็จะซ้อมแบบเล็บจริงด้วยเล็บ เทปด้วยไง จะได้รู้ว่า sound จริงเพราะบางทีถ้าซ้อมติดเทปอย่างเดียวมัน control sound ไม่ได้ไง มันเล่นแล้วมันเบาอ่ะ คือเข้าใจไหมมีติดแต่เทปมันเล่นแล้วมันอู้อู้อ่ะเราจะดีดดังปกติพอถอดเล็บออกอ้าวทำไมมันดังเกินไป attack เรามันเกินไปอะไรเงี้ย ต้องรู้น้ำหนักตัวเอง